ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของน้องวันใหม่น้องสาวคนเล็กแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์กันคุณผู้ชมคะโดยหากย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะสำหรับใครที่ได้ติดตามน้องวันใหม่ก็จะเห็นโมเมนต์นะคะน้องวันใหม่กับเพื่อนคนสนิทนะคะอย่างน้องทิกเกอร์เนี่ยไปแล้วคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นตามคลิปนะคะที่เราขึ้นกันมานี้เลยโดยช็อตนี้เองเนี่ยก็เป็นโมเมนต์นะคะที่ทั้งสองคนนะคะรวมถึงเพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ยเล่นนะคะ TikTok ด้วยกันคุณผู้ชมซึ่งนะคะเฮียเฮียทั้งเฮียหน่องแล้วก็เฮียบอยเนี่ยเคยเข้าไปคอมเมนต์แซวไปแล้วรอบนึงแต่ว่าล่าสุดนี้เลยค่ะทำเอาเฮียหน่องนะคะถึงขั้นต้องเข้าไปคอมเมนต์แซวอีกรอบเมื่อน้องทิกเกอร์นะคะเผยคลิปออกมากับน้องวันใหม่เป็นคลิปนะคะที่ทั้งสองคนเนี่ยจับมือนะคะ shake hand กันแล้วก็ปัดมือออกนี่แหละคุณผู้ชมซึ่งช็อตนี้เองนะคะน้องทิกเกอร์เนี่ยเขียนแคปชั่นสั้นๆที่บอกว่าถึงจะตีกันบ้างแต่ก็ไม่เยอะหรอกนะคะพร้อมกับแท็กหาน้องวันใหม่ซึ่งนะคะคลิปนี้ประโยคนี้ของน้องทิกเกอร์เฮียหน่องค่ะคุณผู้ชมคะรีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างเร็วนะคะบอกว่าเล่นด้วยสิพ่อหนุ่มโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นการชัดเจนแล้วนะคะว่าเฮียหน่องเนี่ยห่วงน้องสาวกันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะน้องทิกเกอร์ก็เข้ามาตอบกลับนะคะว่ามาเลยครับลูกพี่โอ้โหน้องทิกเกอร์คือสู้กลับอย่างเร็วนะคะรีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับกันไปเลยท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับคนอื่นๆนะคะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แหละแซวกันเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมคะทั้งมีการบอกนะคะว่าน้องก็ท้าทายซะด้วยไอเฮียเฮียหน่องนะคะไม่ยอมให้คลาดสายตาจริงๆคนนี้เอ็นดูความทักทายนะคะบ้างก็บอกต่อค่ะว่าไม่ได้เลยเฮียห่วงน้องนะคะมีคนห่วงน้องพี่เขาห่วงมากนะบางคนนะคะก็แซวเฮียหน่องต่อค่ะคุณผู้ชมคะบอกว่าเอ็นดูเฮียหน่องอันนี้ห่วงน้องใช่ไหมคะเฮียเฮียมาไวแท้นะคะเอ็นดูเฮียหน่องคุณผู้ชมซึ่งก็ยังคงมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะจากแฟนคลับค่ะเข้ามาแซวนะคะเฮียหน่องของเรากันอย่างมากมายเลยแหละสนั่นโซเชียลนะคะของน้องทิกเกอร์กันไปเลยแหมว่าแต่ว่าเฮียหน่องคะอันนี้เนี่ยคือกางแขนนะคะห่วงน้องสาวแบบชัดเจนเลยใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้ก็แซวๆเฮียหน่องค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยน้องวันใหม่ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนคลับนะคะโอ้โหต่างก็ติดตามน้องเนี่ยอยู่ไม่น้อยเพราะว่าในทุกๆวันนะคะแต่ละคนเนี่ยมักจะเข้าไปที่โซเชียลของเฮียหน่องเพื่อเข้าไปดูค่ะว่าเฮียหน่องเนี่ยจะเผยคลิปนะคะหรือว่าโมเมนต์อะไรของน้องสาวคนเล็กของบ้านนะคะออกมาให้แฟนๆได้ดูกันเพราะว่าตั้งแต่ไม่มีคุณแม่งามทิพย์แล้วเฮียหน่องนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เป็นตัวแทนคุณแม่นะคะปล่อยคลิปนะคะปล่อยโมเมนต์ของน้องวันใหม่ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันในทุกวันเลยแหละโดยเฉพาะโมเมนต์นะคะตอนเช้าค่ะที่น้องวันใหม่ตื่นแต่เช้าตรู่รอเตรียมที่จะไปใส่บาตรให้กับคุณแม่งามทิพย์นั่นเองคุณผู้ชมอ่ะก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้เฮียหน่องจะมีโมเมนต์อะไรของน้องวันใหม่ออกมาให้พวกเราได้ติดตามนะคะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ